สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาล แปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ เอาละค่ะนะคะ วันนี้นะเรามาเอ่อเล่นนะคะ Pick a card กันเหมือนเดิมนะคะ มีพลังงาน Energy นะคะอยู่สามนะคะไพ่สามใบนะ จากซ้ายมือนะคะของเพื่อนๆนะหนึ่งนะคะสองและสามนะคะ วันนี้นะคะ topic เรานะเขากลับมาด้วยหัวใจรักที่มีต่อคุณนะคะ เป็นใครนะคะ อ่านตามพลังงานไพ่นะ เล่าเรื่องตามไพ่นะคะ เลือกจากพลังงานที่นะคะเรียกคุณนะ ที่ไพ่ใบนั้นเรียกคุณนะคะหนึ่ง สอง หรือสาม หรือเลือกเวลาที่ประทับไว้ที่ time stamp นั่นเองนะคะ คนที่เขากลับมานะ ด้วยหัวใจของเขานะคะ หัวใจรักที่มีต่อคุณนะ เป็นใครกันนะ เรามาดูพลังงานกันเลยนะ ถ้าเลือกพลังงานได้แล้ว เราไปเริ่มกันเลย ดีที่หนึ่งนะคะ เอาละค่ะ ดีที่หนึ่งนะ ดีที่หนึ่งนะคะ เรามาเริ่ม energy กันเลยนะ ขอพลังงานไพ่ทาโร่นะ หัวใจรักของเขาคนที่กลับมาดีที่หนึ่งอ่ะ ดูซิ ใครนะคะกำลังรอคอยนะ พวกคุณนะคะ คุณรอคอยใครอยู่นะ เขาคนนั้นนะคะ ที่กลับมานะ มีพลังงานความรักความรู้สึกนะ อืม ที่มีใจรักต่อคุณนะ เขาเป็นใครนะ ขอดูพลังงานไพ่ทาโร่นะคะ อืม โอเค เอาละนะ Queen of Cup เขาบอกว่าเขารักคุณมากนะ อ่ะ คนที่กลับมานี่ต้องรักอยู่แล้วล่ะ ถ้าไม่รักเราจะไม่ได้กลับมานะคะ ใบที่สองนะคะ King of Wands มี energy ของพลังงานชาวธาตุไฟนะคะ The High Priestess นะคะ คนที่คุณรอคอยนะคะ คนที่คุณรอคอย คนที่อยู่ในหัวใจไม่สามารถลืมกันได้เลย ดีที่หนึ่งคะ พลังงานเป็นความรักเป็นแบบความลับหรือเปล่า เออ ความสัมพันธ์นะ ยังนึกถึงยังอยู่ในหัวใจกันซึ่งกันและกันนะคะ อืม ความสัมพันธ์อาจจะไม่ได้เปิดเผยเรื่องราวเหตุการณ์ในอดีตอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันมีโมเมนต์ความรู้สึกที่ติดค้างอยู่ในหัวใจของเขากับของคุณ เขาอยากกลับมามอบความรักให้คุณนะ The Hierophant นะคะ ในสถานการณ์ในอดีตที่ผ่านมาอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ถูกต้องไม่ดีงาม แต่ณสถานการณ์ปัจจุบันที่เขากลับมานะคะ The High Priestess กับ The Hierophant นะ เป็นไพ่พระสังฆราชินีกับพระสังฆราชาพระสังฆราชนะคะ อืมนะ ความเอ่อ เหมือน เหมือนมีความต่าง ศาสนาขนบธรรมเนียมประเพณี ความรักที่ไม่เข้าใจ ความรักที่ เอ่อยังรู้สึกว่ายังไม่มั่นคงไม่มั่นใจในการเลือกความสัมพันธ์ที่ยังไม่ได้บอกความรู้สึกของเขาจริงๆก็ได้นะคะ หรือณสถานการณ์นั้นยังไม่ยังไม่เป็นใจให้เขาจริงจังชัดเจนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างเป็นสถานการณ์ณแบบนั้นนะคะ เอาล่ะ ต่อมานะ King of Swords นะเขาอยากจะจริงจังเขาอยากจะชัดเจนนะคะ ก็เลยกลับมานะ เป็นสถานการณ์ energy ประมาณนี้นะ อืมเอาละค่ะเรามาดูกันต่อ เขากลับมาด้วยหัวใจรักที่มีต่อคุณนะ ใครกันนะเอาล่ะ มี Energy The Emperor นะ ไพ่มีราศีพฤษภขึ้นมาก่อนแล้วนะคะ อืม ราศีพฤษภนะ อาจจะเป็นครูสอนศาสนา ครูสอนภาษา มีความเป็นต่างชาติได้ ไพ่อันนี้นะคะ The Emperor นะ Queen of Cup นะ Emperor นะ คนที่คุณรอคอยความรักนะคะ คนรักของคุณ คนที่เขาเรียกว่าอะไรอะ ทำงานเก่งนะ มีพลังอำนาจในตัวเองนะคะ มีความเข้มแข็งอะไรบางสิ่งบางอย่าง สถานการณ์ก็ยังยืนยันนะคะ แสดงว่าในอดีตเขากับคุณเนี่ย อาจจะ เออเขาเรียกว่าอะไรอะรู้จักกันผ่านทางโซเชียลก็ได้ ผ่านทางงานอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ The Moon อ่า เป็นความลับนะคะ เป็นความลับในใจของเขาที่เขาเก็บปกปิดซ่อนเร้นเราไว้ก็ได้นะคะ หรือความสัมพันธ์ไม่ได้เปิดเผย The High Priestess ออกมานะคะ King of Cup อ่า เขามีความรัก เขากลับมามอบความรักให้นะคะ อืม เขายังรักคุณอยู่ตรงนี้นั่นเอง ในความถูกต้องศีลธรรมประเพณีในตอนนั้นมันอาจจะเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ได้ถูกต้องตามประเพณีอะไรก็แล้วแต่นะ หรือศีลธรรมหรืออะไรมันมีข้อจำกัดนะ ในความสัมพันธ์ของพวกคุณบางคนบางกรณีนะคะ The Hierophant นะ ความชัดเจน เออ เจอคนที่ศีลเสมอกันนะคะ ถึงเวลา ถึงวาระ ถึงเวลา สิ่งศักดิ์สิทธิ์จักรวาลนะคะ ก็เลย อืม ทำให้เขานะ ได้กลับมารักคุณมาพบเจอกัน Knight of Cup นะคะ อืม King of Cup กับ Knight of Cup มีความรักอยู่มากมายเลย อ่ะ การตัดสินใจที่จริงจังชัดเจนแน่วแน่แล้วนะคะ จะไม่เป็นแบบ จะไม่เป็นคนที่รออะไร จะไม่เป็นพลังงานเหมือน ความรักที่ต้องเก็บไว้ไม่เปิดเผยในใจเขาก็ได้ ราศีพฤษภ ราศีมีน ราศี เอ่อ เมษนะ มีความต่างก็ได้ บางคนเป็นสถานการณ์ของทำไมฉันอยากพูดว่าเป็นนักศึกษากับอาจารย์ก็ได้ด้วยนะ อืม เอาละนะ ความจริงจัง ความชัดเจนนะคะ คำตัดสิน การตัดสินใจ คำประกาศนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ อืม มันถึงเวลา เอาละนะคะ ถึงเวลาประกาศการคบหาความรักความสัมพันธ์อะไรที่คุณรอคอย นะคะ ความรักอันนี้คือดีนะ บางคนก็เป็นหัวหน้าเจ้านายลูกน้องอะไรอย่างเงี้ย ที่มีความต่าง อืม มีความต่างนะ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ต่างศาสนาต่างภาษาต่างวัฒนธรรมมีบางสิ่งบางอย่างที่รู้สึกเหมือนเอ่อมีข้อจำกัดอะไรบางสิ่งบางอย่างก็ได้ในสถานการณ์นะ ในอดีตนะคะในอดีตอืมแต่ตอนนี้ที่เขากลับมาเพราะเขานะคะตัดสินใจแล้วว่าอยากมอบความรักให้คุณอืมไต่ตรองตึกตองดีแล้วหรือณตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้คือมันไม่มีความรู้สึก ที่จะต้องเป็นความลับอืมหรือจะต้องปิดบังหรือจะต้องซ่อนเร้นหรือสถานการณ์คือ มีบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้เขาตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องความรักครั้งนี้นะว้าวอืมเอาล่ะ บางคนก็อาจจะเป็นสถานการณ์ของเอ่อความต่างคนต่างอยู่หรืออยู่คนละประเทศอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ สมมุติว่าคุณใครคุยกับใครสักคนหนึ่งที่อยู่ต่างชาติโซเชียลเรารู้สึกเหมือนไม่มั่นใจเรายังไม่ได้รับการเปิดตัวเขาก็จะมาให้ความจริงจังจริงใจชัดเจนนะมีพลังงานเป็นต่างชาติค่อนข้างสูงนะ Ten of Pentacles นะใต้ใต้เอ่อใต้สำรับนะ แสดงว่า ความสุขนะคะเงินทองความสำเร็จอะไรกำลังจะตามมา ในอดีตมันอาจจะเป็นความรักความรู้สึกแล้วแต่ไม่สามารถบอกหรือไม่สามารถแสดงความรู้สึกต่อกันอะไรอย่างนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เอ่อยังไม่ถึงเวลาอะไรประมาณนี้อืม ตอนนี้ถึงเวลาที่เขาจะตัดสินใจทำอะไรบางสิ่งบางอย่างไม่อยากไม่อยากไม่อยากอยู่ในความสัมพันธ์หรือที่เขาเก็บความรู้สึกไว้ไม่อยากแบบ ปกปิดปิดบังซ่อนเร้นกับความรักความสัมพันธ์นะ จาก Snipe อืม เป็น Judgment อะมีไพ่มีไพ่ถ้วยเยอะความรักแบบอืมไม่อยากเก็บไว้ในใจแล้วอืมอยากจริงจังอยากชัดเจนอยากบอกให้คนอื่นรู้ถึงเวลามันเหมือนแบบว่า เวลาที่เราคอยมานานแล้วในการตัดสินใจอะไรแบบนี้ก็ได้การตัดสินใจที่จะกลับมา เอ่อแต่งงานพบรักนะคะเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่อะไรประมาณนี้ได้หมดเลยนะอืม energy ของดีที่หนึ่งนะคะ เขาบอกมันเหมือนมันเหมือนเอ่อ มันเหมือนคล้ายๆว่าความรักเนี่ยนะมันเอ่อถึงกระบวนการที่สุกงอมที่จะต้องบอกที่จะต้องบอกผู้หลักผู้ใหญ่ที่จะต้องให้คนอื่นรับรู้ว่าในความรักของฉันเนี่ยมันมีเป็นเป็นคนคนนี้เนี่ยนะคะไม่ได้เป็นคนอื่นแล้วมันเป็นโมเมนต์นั้นอะที่เขาต้องการให้มีคุณในชีวิตมันเป็นโมเมนต์ที่มีความรักมีความสุขอืมนะมันเป็น energy ประมาณนั้นอะที่เขาอยากบอกคนอื่นประกาศนะทางโซเชียลทาง Facebook ในครอบครัวเขาอะไรเงี้ยครอบครัวของคุณอะไรอย่างเงี้ยทำอะไรให้มันถูกต้องอ่ะอืม ไม่ว่าไม่ว่าด้วยข้อจำกัดในอดีตของพวกคุณนะคะดีหนึ่งนะจะเป็นแบบไหนอ่ะเออมันปกปิดปิดบังอะไรก็แล้วแต่หรือมันไม่ได้บอกใครหรือความรักที่เราคบกันเฉยๆหรือยังไม่มีสถานะหรืออะไรก็แล้วแต่มันจะได้รับความชัดเจนขึ้นนะคะอืมนะเป็นสิ่งที่ดีงามรอคุณอยู่นะดีที่หนึ่งนะคะ ราศีก็ราศีเมษราศีพฤษภนะคะ แล้วก็อืมราศีมีนนะ เอ่อคิดว่าพลังงาน energy นี้ดีหนึ่งที่จะส่งผลแรงที่สุดนะ คิดว่าอืม เลย New Moon New Moon รอบใหม่ไปเนี่ยจะมีพลังงานที่แรงที่สุดนะ New Moon รอบใหม่ไปมันจะ มันจะเอ่อมีพลังงานที่แรงที่สุดนะ มาถึงของมาถึงคุณนะคะ ดีหนึ่งนะ เขากลับมาด้วยหัวใจรักที่มีต่อคุณนะคะ ใครกันนะ โอเคนะ ดีที่หนึ่งนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ที่เข้ามาชมคลิป อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้หมอแจนด้วย การดูดวงส่วนตัวหรือการจัดเลขมงคลยังมีอยู่นะคะ อ่านรายละเอียดใต้คอมเมนต์หรือใต้ description นะคะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะสำหรับคนที่กลับมาด้วยหัวใจรักนะคะ น่าจะแบบว่าปลื้มปริ่มกันเลยทีเดียวนะ ดีหนึ่งขอมีความสุขขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือก ดี สอง นะคะ เอาล่ะ เรามาดูพลังงาน Energy ดี สอง นะ เขากลับมาด้วยหัวใจรักที่มีต่อ ดี สอง นะอ่ะ เขากลับมาด้วยหัวใจรักที่มีต่อคุณขอพลังงานที่แรงที่สุดนะอ่ะ ดี สอง มาดูกัน Queen of Pentacles นะ ว้าว ดูฐานะดี ดู Luxury นะ ดูมั่นคง ดูรวย ว้าว ดูรวยเชียวแหละนะ เอาล่ะ เขาจะกลับมาด้วยหัวใจรักที่มีต่อคุณใครอารา Six of Pentacles นะ ว้าว กลับมาก็เปย์คุณหนักมากเลย ดี สอง ว้าว เอาล่ะ ขอพลังงานนะ ดี สอง ก็บอกว่าเป็นคนที่ทำงานหนักบ้างงานนะ ประสบความสำเร็จนะ มีงานมีเงินอะไรที่เพียบพร้อมนะคะ เรียบร้อยนะ คนที่คุณรอคอย คุณที่ คนที่คุณรอคอยมานานแล้วว่าคนคนนี้แหละนะ กลับมาแล้วนะ กลับมาแล้วว้าว แปลกมากเลยอ่ะ ดีสอง อยากพูดแบบนี้จังเลยอ่ะว่า อืม ตอนแรกอ่ะที่สับไพ่นะ ดูไพ่ใต้สำรับอ่ะ มันมี The Lover เชื่อไหม ก็ยังไม่ได้ใช้หรอก ดูซิว่าสับไปแล้ว The Lover จะร่วงลงมาไหม ร่วงลงมาจริงๆด้วยอ่ะ อืม ความรักมาก ความรักมากเลยนะ อ่ะ ความรักนะคะ ความรักมันคับอก อ่า คนที่คุณรอคอย เขารักคุณมาก เขากลับมาว้าว มีพลังงานของคนที่อยู่ต่างถิ่นแดนไกลต่างชาติต่างประเทศต่างภาษาก็ได้ หรือทางออนไลน์ แชทโซเชียลออนไลน์ก็ได้นะคะ คือมันเหมือนคนที่คุยคุยกันนั่นแหละ รอความชัดเจน รอการ commitment รออะไรก็ได้ หรือว่านิ่งเงียบไปแล้ว หรืออะไรก็แล้วแต่นะ หรือว่ารอการเดินทางมา Queen of Pentacles ถึงแม้ความสัมพันธ์คุยบ้างไม่คุยบ้าง หรือหยุดเงียบไป หรือคุณกำลังรอคอย เอ่อ เรื่องราวในอดีตที่ผ่านมา Three of Cups นะ ตอนนี้มันเป็นความสุขกลับมาแล้ว ว้าว ความสุขความความมั่นคงนะ แสดงว่าคุณก็เป็นคนที่แบบว่าอดทนรอคอย เป็นพลังงานของ Luxury นะ เป็นผู้หญิงที่แบบดูดี เป็นผู้ชายที่แบบดูดีนะ มีความมั่นคงทางจิตใจ การงานการเงินอะไรก็แล้วแต่ มีบางสิ่งบางอย่างเขาบอกว่า เออ บางครั้งนะ มันเหมือนว่าการช่วยเหลือของเขาหรือบางครั้งมันอาจจะมีเรื่องกระทบกระเทียบในในความรู้สึกในความสัมพันธ์ Two of Swords กัน เอ่อ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ การติดต่อสื่อสารบางสิ่งบางอย่างมันเหมือนไม่ชัดเจนในอดีตหรืออะไรก็แล้วแต่ คือมันเหมือนทำให้เรารอคอยนะ มีมีสองสิ่งสองอย่างหรืออะไรก็แล้วแต่นะ ความลังเลความสงสัยอะไรของพวกคุณบางคนก็แล้วแต่นะคะ ในพลังงานสิบไม้เท้า อ้าว ว้าว สิบไม้เท้าแสดงว่าเขามี The Devil อ่ะ อืม เอ่อ พวกคุณนะคะ เอ่อ บางคนนะ อืม กับพวกเขา อืม เขานะ ถ้ามีพลังงานที่ เอ่อ เขาเรียกว่า เอ่อ มีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้ว หรือได้ห่างกันไป แสดงว่าแบบว่ามันมีความรู้สึกที่หนักหน่วงที่เขาคิดถึงเสน่หา อารมณ์พิศวาสมาเต็ม คิดถึงโหยหา คะนึงหา อะไรประมาณนี้ อืม Devil นะ ไม่สามารถเอาคุณออกจากหัวได้เลยอ่ะ มัน มันหนัก มันแบบ มันต้องกลับมานะ มันไปไม่ได้ Ten of Cups เพราะว่า The Lover เนี่ย กับ Ten of Cups คุณเป็นความรักเป็นความสุข เอาง่ายๆ เอ่อ ถ้าใครคนดัง ถ้าใครคนใดคนหนึ่งที่คบกับคน เอ่อ ทางโซเชียลออนไลน์หรือต่างชาติหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้ายังไม่เจอกันนะ แสดงว่ามันมีอิทธิพลที่เขาจะมามอบความรักจริงจังชัดเจน คนที่เงียบหายไปหรือนิ่งไปอะไรอย่างเงี้ย คนที่มีปัญหาหรือความรักความสัมพันธ์ที่เหนื่อยหนักในอดีต คือมันเหมือนว่าเป็นตัวเลือกเป็นทางเลือกหรือความสัมพันธ์ที่เอ่อจะคิดกับฉันแค่เซ็กหรือเปล่าหรืออะไรอย่างเงี้ย ถ้ามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งแล้วที่หายกันไปที่เงียบกันไปฉันก็เฝ้ารอคอยว่าให้เขามาจริงจังมาชัดเจนสักทีมาเปย์ฉันอะไรแบบเนี้ย เออ มันมีการที่มันเป็นแบบนี้แหละ มันจะได้ประมาณนี้แหละ เออ เหมือนว่าโอเค พร้อมเปย์เราแล้ว เออ พร้อมเปย์เราหนักมาก เหมือนว่าตอนนั้นสถานการณ์อาจจะไม่อาจจะมีตัวเลือกทางเลือก เพราะ The Lover มันสามารถเป็นตัวเลือกทางเลือกระหว่างกันได้ Two of Swords ก็คือการติดต่อสื่อสารพูดคุยทางโซเชียลทางอินเทอร์เน็ต หรือมีสองสิ่งสองอย่างมีสองคนมีสอง choice นะ แต่ตอนนี้สถานการณ์นี้คือการที่เรารอคอยนั้นนะ มันได้ เออเขาเรียกอะไร commitment เออนะ ขอดูอีกใบหนึ่งแล้วก็ไพ่ใต้สำรับด้วยนะ วอเรบิงมาแล้วนะ เป็นพลังงานที่ ว้าว Three of Wands The World นะ ก็คือ การรอคอยที่การตัดสินใจเขาเลือกแล้ว ที่เขากลับมาเขาตัดสินใจเลือกคุณเขารักคุณนะ ความสัมพันธ์นี้มันจะพัฒนาไปได้ในอนาคตแน่นอนนะคะ The World นะ โลกทั้งใบนี้มีความสุขจริงๆเลย ว้าว ว้าวมากๆเลยอันเนี้ย อืม นะ ว้าว Six of Wands นะคะ เมื่อกี้ตกลงมาตอนไหนเนี่ยมองไม่ทันเห็นมาอยู่ที่ Queen of Pentacles แสดงว่าณณอ่าณลักษณะคือการรอคอยที่ จะมั่นคงทาง เอ่อเขาเรียกอะไรอะ ถ้าเป็นคนที่รอเลื่อนยศเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งก็ได้รับแล้ว แล้วก็ประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงาน ประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานเขาเคลียร์งานได้และประสบความสำเร็จทางหน้าที่การงานการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะ Six of Wands การรอคอยนั้นอ่ะ เอ่อ ได้รับชัยชนะ คุณได้รับชัยชนะแล้ว มันเป็น victory แสดงว่า ดี สอง มันเป็นการรอคอย commitment รอคอยการกลับมา รอคอยความชัดเจน รอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่าง ที่จะได้กลับมารักกลับมาอยู่ด้วยกันเนี่ย มันเป็นการรอคอยที่ค่อนข้างนานแล้วด้วยนะ อืม มี energy ราศี เอ่อ ราศีมังกร ราศีมิถุนนะ อืม นะคะ เอ่อบางคนอาจจะเขาเรียกว่า ในตอนคบหาหรือในตอนพูดคุยในอดีตมันเหมือน เขาเรียกว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีเสน่ห์ มีคนเข้าหาเยอะก็ได้ หรือทำงานที่เกี่ยวกับอะไรพบเจอผู้คนเยอะมันทำให้เราคิดว่าเขาจะตัดสินใจเลือกเราไหมเขาจะคอมมิตเมนต์ไหมหรืออะไรก็ได้นะ ถ้าเป็นชาวต่างชาติอะไรประมาณนี้อืม มีเสน่ห์มีคนเข้าหาเยอะหรืออะไรก็แล้วแต่เขาดูดีดูแพงเออพลังงาน energy อาจจะกลับมาเป็นของคุณก็ได้ว่าคุณดูดีดูมีเสน่ห์นะพูดจาดี เพราะว่า The Lover กับ The Devil เนี่ยมันเป็นความสัมพันธ์ หรือมันเป็นความรู้สึกที่ใครคบคุณแล้วหรืออะไรอย่างเงี้ยดีสองอ่ะเออแบบลืมไม่ลงอะไรแบบนี้เออถ้าจะพูดประมาณนี้เออถ้าจะพูดแบบ ในลักษณะของเออเขาเรียกว่าอะไรอะติดตาตึงใจมีความสุขนั่นแหละ เอาล่ะมาดูกันนะ ใต้สำรับเป็น Six of Cup นะคะ Six of Cup ก็ความรักนะคะในอดีต คนรักเก่า ความรักเก่า ความรักที่วันแววกำลังจะย้อนกลับมา มีพลังงานความเอ่อความต่างวัยก็ได้นะ อืม คนเก่าในอดีต คนที่เขาไม่เคยลืมคุณเลย อยู่ในหัวตลอดนะคะ สถานการณ์นั้นไม่ว่าในอดีตคุณจะเอ่อจากกันไปด้วยเรื่องอะไรบางสิ่งบางอย่างก็แล้วแต่นะคะ มันจะเป็นประมาณนี้ เขาบอกว่ามีการคอมมิตเมนต์เกิดขึ้น มีความกลับมาอย่างชัดเจน เขาบอกว่าเออ เขาบอกว่ามันเหมือนว่าเขาตัดสินใจที่จะ กลับเข้ามา เพราะว่าเขารู้สึกเหมือนว่า คุณมันเป็นความรักความสุขให้เขาอะเออ เขาต้องการมีคุณในชีวิตอะไรประมาณนี้อืมนะโอเค ดีที่สองว้าวดีงามมากเลยอะความรักต่างวัยได้ด้วยนะ ขอให้มีความสุขมากๆนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์พูดคุยนะคะ ด้วยความสุภาพนะ การอ่านพลังงานครั้งนี้เป็นดูแบบภาพรวมทั่วๆไปนะคะ แล้วก็ให้คลิปพลังงานที่ดีๆเอาไว้นะคะ เป็นกำลังใจให้กันเสมอมา ท่านใดที่นะคะสนใจเออดูดวงส่วนตัวกับจัดเลขมงคลก็อ่านรายละเอียดใต้คอมเมนต์หรือใต้ description ให้ครบถ้วนเรียบร้อยก่อนนะคะ อืมสิ่งดีๆนะคะ เวลาดูดวงส่วนตัวเนี่ยจะได้ความแม่นยำมากกว่า อันนี้เป็นแบบภาพรวม แต่ส่วนใหญ่ที่อ่านพลังงานเนี่ยก็ถือว่า ค่อนข้างนะคะ ค่อนข้างชัดเจนนะ เพราะว่าการอ่านไพ่แต่ละกองคือเหมือนว่าคุณเป็นคนตัดสินใจเลือกกองนั้นเองนะคะ มีพลังงานอะไรบางสิ่งบางอย่าง ก็คือไม่มีความบังเอิญในโลกใบนี้หรอกนะ อืมนะคะ แต่บางครั้งมันก็ไม่สามารถเป็นกับทุกคนทุกท่านได้ สมมติดู หนึ่งหมื่น คน กองที่สอง หนึ่งหมื่น คนก็ไม่สามารถเป็นได้ทั้ง หนึ่งหมื่น คนนะคะ แล้วก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยว่าอันนี้มันเป็น energy พลังงานคือภาพรวมนะคะ อยากได้ความแม่นยำดูดวงส่วนตัว จัดเลขมงคลก็มีรายละเอียดราคาบอกไว้นะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ถ้ามีคลิปหน้ามาก็หวังว่าเพื่อนๆที่รักจะได้กลับมาชมคลิปกันเหมือนเดิม อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ กด subscribe ไว้นะคะ คลิปนี้ไปก่อนนะคะ ขอให้มีความสุข ขอบคุณและสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ผู้ที่เลือก D ที่สามนะคะ เอาละ Energy ดี สาม นะคะ เรามาดูกันเลยวันนี้นะคะ topic เรานะ เขากลับมาด้วยหัวใจรักที่มีต่อคุณนะคะ ใครเป็นพลังงานแบบไหนอะไรประมาณไหนนะคะ ขอดู อืม Page of Swords อืม ความสัมพันธ์รักเล่นๆเหรอคะ ความสัมพันธ์ฉาบฉวยเหรอ ความสัมพันธ์อารมณ์แบบความรักแบบเด็กๆเหรอคะ ความสัมพันธ์ที่ตอนนั้นแค่คุยเหรอคะ ความสัมพันธ์ที่ตัวเลือกทางเลือกแล้วยังไงต่อคะ ขอดู อ่า รู้จักกันผ่านงาน มีความสัมพันธ์ที่เขาเรียกว่า อาจจะติดต่อกันผ่านงานก็ได้ มีวัยที่ต่างกันนะคะ หรือความสัมพันธ์แค่คุยคุย ความสัมพันธ์ที่มันเหมือนว่า อาจจะรู้จักกันผ่านงานนะคะ มีการพูดคุยกันไปในระดับหนึ่งก็ได้ แต่ละคนแต่ละเอ่อความสัมพันธ์ไม่เหมือนกัน บางคนมีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง บางคนไม่มี บางคนแบบว่าเอ่อเป็นความสัมพันธ์ที่เหมือนดูฉับฉวยอะ แล้วก็ไม่นานความสัมพันธ์นี้ได้จบจากคุณไปนะคะ มีพลังงาน The Death มีชาวราศีพิจิก อาจจะมีความสัมพันธ์ที่ดูเด็กกว่านะ ในณตอนนั้นมันเหมือนว่าเขากับเรานะ สถานการณ์ที่เอ่อไม่อืม มีความหัวหน้าเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเอ่อมีความเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอืม มีความแตกต่างในสถานที่ทำงานแล้วถ้าเกิดว่ามีความสัมพันธ์ต่อไปมันคงจะดูไม่เหมาะเออดูคล้ายๆเหมือนแบบผู้หญิงน่าจะอายุมากกว่าผู้ชายอายุน้อยกว่าและผู้ชายน่าจะเป็นคนที่เข้ามาทำงานใหม่หรือมีวัยวุฒิคุณวุฒิที่ต่างกันที่ที่น้อยกว่าผู้หญิงอะนะคะ Ace of Wands อ่ะ การจบสิ้นนั้นนะคะการจบสิ้นความรักนั้นมันมีการหวนนึกถึงเรื่องราวบางสิ่งบางอย่างที่เขาอยากจะกลับมานะคะเป็นการเริ่มต้นเริ่มต้นใหม่เริ่มต้นกลับมาการตัดสินใจที่เขาอยากจะจริงจังชัดเจนเขากลับมาด้วยความรักนะอ่ะเรามาดูกันต่อ สถานการณ์ความรักความสัมพันธ์นะหรือความรักเล่นๆหรือความรักหรือความเป็นเด็กของเขาหรืออะไรก็แล้วแต่หรือความสัมพันธ์ที่มันแป๊บแป๊บปั๊บปั๊บอะไรประมาณนี้หายไปมันหยุดนิ่งไปอ่ะอาจจะไม่ได้คุยไม่ได้ติดต่อสื่อสารประมาณ สาม สี่ ห้า เดือนอะไรอย่างนี้ก็ได้นะ อืมนะ สถานการณ์ตอนนั้น Seven of Swords นะใน Ace of Wands ก็คือคุณอาจจะแอบคุยกันในที่ทำงานอาจจะไม่เชิงแอบแบบอาจจะติดต่อสื่อสารหรือพูดคุยบ้างแต่ก็คือไม่อยากให้ใครรับรู้เออไม่ให้เขาไม่ให้คนที่ทำงานรู้ไม่ให้คนที่ทำงานด้วยกันนั้นรู้นะอืมสถานการณ์ที่บางครั้งอยากจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปแต่มันรู้สึกเป็นไปไม่ได้ก็ปล่อยสถานการณ์ลอยตัวไปนะ ความสัมพันธ์ยังไม่ได้คอมมิตเมนต์เลยในอดีตที่ผ่านมานะในพลังงานไพ่ของ uh, The Death นะการจบสิ้นมีความหึงหวงในความรักในความสัมพันธ์ก็ได้การที่หวนนึกถึงเรื่องราวที่ผ่านไปของคุณกับของเขาในอดีตนะคะ อ่าเขาอาจจะนิ่งเงียบไปนะคะ เป็นโลกส่วนตัวของเขาอยู่ในที่ของเขา คุณก็เหมือนกันไม่ได้มีการติดต่อสื่อสารกันสักระยะหนึ่ง มีราศีพิจิก มีราศีกันนะคะ แต่ณตอนนี้สถานการณ์ตอนนี้คือเขาก็ยังอยากนะคะ อยากมีความสุขเขากลับมา เขาบอกว่าอยากให้คุณนะคะ ยังอยู่ในชีวิตเขาเหมือนเดิม Knight of Cup อะ เอาละคนที่มีความต่างวัยเอาละนะคะ เพราะว่ามีเด็กคนหนึ่งนะ อยากจะให้คุณอยู่ในชีวิตเขาอีก อืม เขายังรักคุณอยู่ เขายังเสน่หาคุณอยู่นะ มีความนึกถึงเรื่องราวความสัมพันธ์อะไร ก็แล้วแต่ที่ไม่ได้บอกใครนะคะ ขอดูท้ายสำรับเลย เออ มันเป็น energy ของเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีความต่างวัย มีความเด็ก มีความผู้ใหญ่ห่างกันนะ หรือความสัมพันธ์ในที่ทำงานบอกใครไม่ได้อะไรเงี้ย แล้วเขาคนนั้นอาจจะออกจากงานไปแล้ว หรือย้ายที่ทำงานไปที่อื่นแล้ว แล้วก็ตัดสินใจที่ทักกลับมาหาเราอยาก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 คงความสัมพันธ์นี้ไว้ เพราะว่าไม่ต้อง อืม ไม่ต้อง ไม่ต้องกลัวที่มีอิทธิพลเกี่ยวกับงานนะ เอาละนะ มีวัยที่ต่างกันจริงๆด้วยสเต็งนะ อืม คุณอาจจะเป็นหัวหน้า เป็นเจ้านาย เป็น เอ่อ คนที่มีวัยวุฒิสูงกว่าเขาอะ สเต็ง ความรักความสัมพันธ์ที่เราต้องรู้สึกเหมือนอดทนเข้มแข็งหรืออะไรก็แล้วแต่อดทนการรอคอย พยายามทำใจไม่ให้รู้สึกในอดีตที่ผ่านมาที่เขาหายจากเราไปอะไรก็แล้วแต่ มีความเป็นเด็ก มีความแปรเปลี่ยนในอารมณ์ของเขา เดี๋ยวก็คุย เดี๋ยวก็ไม่คุยอะไรประมาณนี้ อืม อารมณ์แปรปรวน เหมือนมีพลังงานของชาวธาตุลมกับชาวธาตุไฟในคนคนเดียวกันด้วยนะ ดาวศุกร์ดาวจันทร์นะ แต่ราศีอาจจะเป็นพิจิก ราศีพิจิก แล้วก็ ราศีเอ่อกันนะคะ อาจจะเป็นคนที่เหมือน เอ่อ เขาเรียกยังไงอะ บางครั้งเหมือนรักแรงหึงหวงแรงโกรธเกลียดแรงอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นคนที่ดูเหมือนดูแบบ ความต้องการความเร่าร้อนเอาแต่ใจ มีการอารมณ์เอาแต่ใจ บางครั้งก็เขาก็มีคอมฟอร์ตโซนของเขา พื้นที่ส่วนตัวของเขา ไม่อยากให้เราไปยุ่งอะไรประมาณนี้ หรือว่าต้องต้องวางพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันไว้ก็ได้นะคะ แต่เขาอยากกลับมาให้คุณอยู่ในชีวิตของเขาอีกนะคะ อันนี้คือมันเป็นมันเหมือนแบบว่า เออ เขาบอกว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คุณเขาเขามีพลังงานแบบว่า คุณกำลังทำให้ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็น vibration หรือเป็นแรงสั่นสะเทือนเกี่ยวกับเรื่องความรักความรู้สึก ถ้าเกิดว่าไม่มีคุณอยู่ในนี้อะไรอยู่ตรงเนี้ย อืม มันเป็นประมาณนี้แหละ เขาเลย กลับมานั่นเองนะ เขากลับมาด้วยหัวใจรักที่มีต่อคุณนั่นเองนะคะ แต่มันก็ยังไม่เชิงที่เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อืม ในอนาคตอะไรนะ ไม่ได้พูดถึงไกล คือเราจะพูดถึงเขากลับมาด้วยหัวใจรักที่คิดว่าโอเค อันนี้มันเป็นพลังงานของความรักความต้องการของเขานะ ตอนนี้ที่กำลังจะกลับมาหาคุณนั่นเองนะคะ อืม นะคะ โอเคล่ะ ตอนนี้เราจะได้เป็นคนที่ control เขาแล้วล่ะนะคะ ในความสัมพันธ์นะ ดีที่สามนะคะ ก็ ดีใจด้วยนะ เออเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเหมือน ถึงเวลาของความหยุดนิ่งหมดไปแล้ว ถึงเวลาของความปิดบังซ่อนเร้นหมดไปแล้ว ถึงเวลาใครที่ทิกกี้กับคุณหมดไปแล้ว ถึงเวลาที่ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องแอบซ่อนใครอะในที่ทำงาน ไม่ต้องปิดบังซ่อนเร้น คือวันเวลาที่เงียบนั้นได้หมดไปแล้ว มันมันเขาเรียกว่าอะไร cycle cycle ใหม่มันกำลังเริ่มขึ้นนะ cycle เก่ามันหมดไป มันก็ขึ้น อืม ตอนแรกมันอาจจะแบบ down ลงมาในความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่ก็เป็น energy พลังงานที่กำลังเข้ามาที่ดีนะ อืม นะคะ มันเหมือนการกลับมาเริ่มต้นใหม่อ่ะ นั่นแหละนะคะ อืม นะคะ โอเคนะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ดีที่สามนะ อันนี้ก็คือเป็นภาพรวมเหมือนเดิมนะ ที่ที่บอกนะคะ ก็ใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังคลิปด้วยนะคะ แล้วก็ การดูดวงส่วนตัวการจัดเลขมงคลก็อ่านรายละเอียดใต้คอมเมนต์ใต้ description ลิงก์ไลน์ยังกดได้เหมือนเดิมนะคะ ไอ ดี ไลน์ก็กดแอดได้เหมือนเดิมนะคะ แต่คือมีข้อแม้ว่า ต้องพร้อมโอนนะคะ ศึกษารายละเอียดหรืออ่านให้เข้าใจก่อนว่าอะไรคืออะไรนะคะอืม ในช่องชุมชนนะคะ มันก็จะเป็นรีวิวสำหรับการจัดเลขมงคลไม่ว่าให้แฟนเก่าติดต่อกลับมานะ เลขมงคลไม่ใช่เบอร์โทรมือถือ ไม่ใช่ซิมโทรศัพท์นะ สามารถใช้ได้ทั่วโลกนะคะอืม เพื่อนที่อยู่ต่างประเทศก็จัดเยอะนะ แล้วก็คนที่อยู่ประเทศลาวนะ ก็จัดเยอะสปปลาวนะ คนไทยก็จัดเยอะ บางคนนะ กลับเข้ามาดูดวงแต่ไม่ได้มารีวิวกับหมอหรอกว่าแฟนเก่าติดต่อกลับมาแล้วนู่นนี่นั่นหรืออะไรอ่ะ ก็มารีวิว อืม ก็ไม่ได้รีวิว แต่กลับมาดูดวงก็ถึงมาบอกทีหลัง แต่ไม่ได้พิมพ์เป็นลายลักษณ์อักษรมาบอกอะไรแบบนี้นะ อืม เพราะหมอแบบรู้สึกเหมือนว่าไม่ได้ให้รางวัลกับคนที่กลับมารีวิวอะไรประมาณนี้นึกออกใช่ไหมอืม ก็เลยเหมือนว่าไม่ได้มีแรงบันดาลใจอะไรที่เขาจะรีวิวให้หมอหรืออะไรแบบนี้นะคะ ขอคนที่เชื่อมั่นและศรัทธาว่าได้เลขมงคลไปแล้วเออชีวิตฉันดีขึ้นนะ พลังงานความเชื่อมั่นศรัทธา แต่ถ้าคุณนะคิดว่า ไม่เชื่อไม่อะไรไม่อะไรก็เราก็ดูในช่อง YouTube ไปแค่นั้นไม่ต้องแอดไลน์มานะ โอเคนะคะ ขอให้มีความสุขนะดีที่สามขอบคุณและสวัสดีค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะ